สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วครับ พบในวันปีใหม่นะครับ ปีใหม่แล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะมากดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็พยายามหาหุ่นแปลกๆบ้างเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ มารีวิวให้ชมนะพร้อมกับขนมแปลกๆนะครับ หรือว่าขนมที่เด็กเขานิยมกินกันในยุคปัจจุบันฮะหรือถึงในอดีตนะครับ ก็พยายามหามารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้ที่ผมเอามารีวิวให้จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ผมนี่นะครับ ก็เป็น Transformer Kingdom นะครับผม Transformer Kingdom อีกตัวนะครับนี่ฮะ Transformer Kingdom เจ้าตัวนี้จะชื่อว่า PALEOTREX นะครับผมนะก็เป็นชื่อที่ไม่มีคำแปลนะครับ ก็เป็นชื่อแบบว่าชื่อคนอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องมีความหมายนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นขนาดนะ Deluxe Class นะครับผมเนี่ย Deluxe Class ก็กลางๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมนะฮะ Transformer Kingdom เนี่ยด้านหน้ากล่องนะครับก็เป็นแบบนี้ ผมก็ชอบตรง box art นะครับก็คือด้านหน้ากล่องเป็นรูปวาดของไดโนเสาร์นะครับผมแล้วก็เป็นร่างหุ่นวิ่งตามกันนะแต่ว่าเป็นไดโนเสาร์โครงกระดูกนะครับ ตัวนี้ที่ผมสนใจเพราะว่ามันไม่เหมือนหุ่นยนต์ทั่วๆไปในอดีตที่เคยผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Transformer หรือเซนไทหรือหุ่นอะไรนะครับ มันเป็นสัตว์โครงกระดูกแปลงร่างได้นะครับผมแต่ว่าการลูกเล่นแปลงร่างของเขานั้นก็ไม่เหมือนใครนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าลูกเล่นจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปนะฮะ Transformer Kingdom นะครับผมซึ่งก็จะเป็นภาพยนตร์ฉายในเร็ววันนี้นะครับผมนะฮะก็ติดตามชมกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังกล่องนะครับ นี่ก็เป็นรูปที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นี่ฮะลูกเล่นการแปลงร่างของ Transformer Kingdom นี่ครับ อันนี้ก็จะแปลกคือว่าถอดเป็นชิ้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 นแล้วก็มาประกอบกันรวมร่างให้เป็นไดโนเสาร์นะครับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอาชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยไปรวมร่างกับหุ่นตัวอื่นๆได้อีกนะฮะขอให้เรามีรูหรือว่าช่องเสียบที่จะต่อเข้ากับ part ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นตามจินตนาการได้หลายรูปแบบนะครับผมนะซึ่ง Transformer Kingdom รุ่นนี้นะหุ่นต่างๆเขาหลายๆตัวนะครับ ก็จะเน้นการ action มากกว่าครับ คือจัดเล่นท่าทางนะครับผมจะไม่มีลูกเล่นซึ่งเหมือนสมัยก่อนๆนะครับ ซึ่งเช่นการกดแล้วเด้งสปริงขึ้นมาแปลงร่าง หรือไม่ก็มีปืนให้ยิงมีอาวุธลูกกระสุนปืนนะครับ แต่ Transformer Kingdom เนี่ยนะหุ่นหลายๆตัวเขาจะเน้นการ action แปลงร่างเฉยๆนะครับ ไม่มีลูกเล่นลูกปืนยิงนะครับผมเนี่ยด้านบนก็จะเป็นโลโก้นะครับเนี่ย พีเดคอนนะครับผมแต่ว่าเป็นลักษณะของคล้ายๆกระดูกนะฮะพีเดคอนนะครับเป็นฝ่ายผู้ร้ายแน่นอนนะครับเป็นรุ่น WFCK7 นะครับผม WSKC7 นะครับ เป็นแบบนี้เองนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับผมมาซื้อมาจากโรบินสันนะครับเนี่ย950 บาทนะครับผม950 บาทเป็นราคามาตรฐานที่ขายในห้างตอนนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับโรบินสันนะครับ950 บาทท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับนี่ box art ก็จะสวยมากครับ นี่ครับหุ่นตัวนี้ก็จะเป็น รูปโครงกระดูกแปลงร่างเรามาแกะดูด้านในกันเลยครับผมนะการแกะก็จะมีเทปติดอยู่นะสี่มุมเลยครับเนี่ย1 2 3 4นะครับ ต้องแกะหมดเลยนะครับผมเพราะว่า ข้างในนะฮะเขาจะเป็นคล้ายๆแบบว่า มีลวดล็อกอยู่ครับผมนะมีลวดล็อกอยู่นะครับ มีลวดล็อกนะครับ แกะเทปออกนะครับผม ค่อยๆตัดนะครับ ตัดออกมาแล้วก็จะได้ เห็นด้านในเป็นแบบไหนยังไงครับผม นะฮะ แกะแบบนี้ครับ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่มี มาตรฐานมาให้นี่เป็นคู่มือก็จะเป็นแบบนี้นะครับดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับ นี่คู่มือนะครับโอ้โหการแปลงร่างนะครับผมก็มีตั้งเท่าไหร่เนี่ย32แบบนะครับเนี่ย32 step นะครับนะฮะ32 step นะครับผมตั้ง32 step นะฮะนี่อาวุธต่างๆเขาก็ ใช้เล่นรวมร่างกับตัวอื่นๆได้นะครับเนี่ยฮะ32 step นะครับนำไปประกอบรวมร่างนะครับแปลงเป็นอาวุธได้นะครับผมนะฮะ นี่ลูกเล่นของเขาก็จะไม่เหมือน พวกหุ่นที่ผ่านๆมานะครับนี่แบบนี้นะครับก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับเด็กๆที่จะมาเล่นแปลงร่างนะครับต้องเล่นตามจินตนาการนะครับผม มาดูด้านในกล่องต่อครับนี่แถมอะไรไหมฮะเอ่ย นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้สวยงามมากครับผม มีลวดผูกก็ด้วยนะสวยงามมากครับมีการ์ดให้มาด้วยโอ้โห การ์ดนี่ก็แต่ละคนแต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับมีการ์ดให้นะครับมีการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ โอ้สวยมากครับอันนี้เป็นรูปแมงมุมแมงมุมสวยมากเลยครับ Black China โอ้โหครับ โอ้สวยสวย นี่แกะดูด้านในแล้วครับ ว้าวสวยมากเลยครับผมนี่แวบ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 เป็นสะท้อนด้วยโอ้ Black China โอ้โชคดีมากครับผม ก็เป็นพวกเดียวกันนะครับสวยสวยสวย เนี่ยโอเคครับผม นี่ดูด้านในกล่องนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้มาแกะลวดดูด้านในเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ แกะยากนิดนึงครับ ต้องตัดเอาดีฝ่าง่ายที่สุดแล้วนะครับผม นะฮะตัดตรงนี้ก็ เนี่ยครับตัดออกเลยครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ ตรงขาอีก2จุดนะครับ ติดแน่นดีครับตรงแขนนี่ครับ เขาก็ทำมาอย่างดีนะครับผมพวกกล่องแบบนี้สวยงามมากครับ เราก็สามารถที่จะเก็บไว้เล่นอื่นๆได้อีกนะครับทำได้สวยมากๆครับผม box art ก็สวยแล้วครับติดตรงไหนเอ่ย นะฮะจะแกะยากนิดนึง ออกแล้วครับนี่เป็นแบบนี้ครับ สวยมากครับ ดูใกล้ๆครับ สวยจริงๆเลยนะครับผมนะฮะ สวยมากๆครับ โอ้สวยสวยครับผม ฮะด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ หุ่นก็ไม่ต้องแล้วครับพวกนี้มันมาตรฐานแล้วครับหมุนได้ทุกที่นะครับมี number มานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ขานะครับนี่ฮะ มี number นะครับผมหุ่นนี้มาตรฐานครับสวยครับหมุนได้ทุกอย่างครับผมเนี่ยฮะขาเขอนี่ขยับได้หมดครับผมนะฮะ หัวตรงนี้ก็เปิดฝาปิดฝาได้ นี่โอ้หัวเท่มากเลยครับรายละเอียดดีมากครับผม สวยงามจริงๆเลยครับคุ้มครับผมนะฮะ เอาละครับผม สวยสวยสวยครับ ได้แล้วครับผมเป็นแบบนี้นะครับ ถอดมาก็ได้ทุกอย่างแล้วครับวิธีการก็คือเล่นก็คือถอดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะครับ สวยสวยครับ สวยสวยสวยเท่ ให้ดูชัดๆนะครับผม ก่อนอื่นที่ว่าเราจะมาเล่นแปลงร่างเดี๋ยวผมมาเทียบ กับหุ่นเล็กๆตัวเล็กๆของรุ่นคอคาร์ดก่อนนะครับผมนี่ฮะเปรียบเทียบไปเห็นเลยครับตัวเขาก็จะ สูงกว่านิดนึงนะครับผมนะฮะ ตัวก็จะสูงกว่านะครับผมนะฮะรุ่นคอคาร์ดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผม นะฮะ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นพวก โครงกระดูกแปลงร่างเหมือนกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับลองเปรียบเทียบกับหุ่นคนนะฮะหุ่นคนที่ว่าเป็นรูปกระดูกโครงกระดูกก็จะเนี่ยฮะสูงพอๆกันนะฮะโครงกระดูก นะ โครงกระดูกคนนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับผม แค่นี้นะครับนี่ก็ เราก็เดี๋ยวเรามา ลองเล่น แปลงร่างกันนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วพวกนี้ไม่ต้องห่วงแล้วครับของเขาดีอยู่แล้วครับหมุนได้ทุกส่วนนะครับ หัวลูกเล่นเขาก็จะปกตินะด้านหลังก็จะเป็นสวยงามมากครับนะฮะ ตัวหนึ่งตั้ง950 บาทนะครับผมเนี่ยยืดได้หดได้นะครับแปลงร่างได้แน่นดีครับผมแข็งแรงนะครับแต่ผมมันจะขาดอาวุธไปนะครับสงสัยอาวุธจะอยู่ที่ไหนนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมลองหาก่อนนะครับ นี่ครับอาวุธเขาจะซ่อนอยู่ข้างในกล่องนี้นะครับผมข้างในกล่องนี้เลยนะฮะเนี่ยอยู่ตรงนี้ข้างนี้นะครับนี่อย่างนี้เองนะครับอาวุธของเขา นี่ไม่น่ามันหายไปไหนนะครับตัดออกเลยครับผม นะฮะซ่อนอยู่ข้างในตรงนี้นี่เองนะครับ อาวุธของเขาก็อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ได้แล้วครับผม อาวุธอยู่ข้างในตรงนี้เอง นะฮะตอนแรกไม่มีอาวุธถือนะครับนี่แต่แม่ก็จะเสียบแบบนี้ครับปึ๊บก็จะได้แล้วครับก็เป็นถืออาวุธได้แล้วครับ นี่ฮะ ก็จะเล่น มีอาวุธเป็นกระดูกเหมือนกัน ครับเรียบร้อยแล้วครับ ถืออาวุธเป็นกระดูก สวยงามมากครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะถืออาวุธได้เหมือนกันนะครับ ก่อนนะครับผม เอาละครับ เป็น2ตัวนะครับผมนี่เราจะเล่นแปลงร่างนะครับไม่ยากครับถอดออกเลยครับ32 สเต็ป32ขั้นตอนนะครับถอดออกให้หมดเลยนะครับผมนะฮะ ถอดออกหมดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับจะถอดเป็นชิ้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 นครับแล้วก็พับ ขาลงมาแล้วก็มาต่อขาเอา ซึ่ง ก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขานะครับผม นะฮะ เป็นส่วนขา นะครับ นะฮะเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้นะครับมาเสียบที่ถอดจากตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็จะเสียบเข้าไปอาวุธนะเสียบเข้าไปก็จะไม่เป็นปัญหาแล้วครับนะตอนนี้เราก็ถอดออกนะครับเรียบร้อยแล้วฮะ นี้ก็ปึ๊บ ตรงนี้ก็เอาหัวนะครับเนี่ย พับเก็บเข้าไปเลยครับหมุนหัวก่อน พับเก็บ ตรงนี้ก็เป็นตัวล็อกปึ๊บเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ถอดออกไปเลยนะฮะ แล้วก็ดึงออกมาครับผม ปึ๊บ ดึงมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาส่วนหัวนะครับมาต่อกับแกนตรงนี้ปุ๊บ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม นะฮะปุ๊บเชื่อมปุ๊บไอ้ตรงนี้ปุ๊บก็ถอดออกมานะครับผม ถอดออกมาเลยครับก็ใส่เป็นช่วงหน้าอกไปครับหมุนปุ๊บปุ๊บ แค่นี้เองครับผมนะฮะ แล้วก็เอามาติดกับตรงรูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเดือยตรงนี้ นี่ครับติดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับกางแขนออกก็จบแล้วครับผมตรงนี้ก็พับลงนิดหน่อยนะครับผมนี่ฮะปากเขาก็อ้าได้นะครับนี่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ส่วนขานะครับปุ๊บเราก็เอาขามาใส่เลยครับผมจิ้มกับรูตรงเนี้ยปุ๊บเรียบร้อยนะครับดัดขาหน่อยนึงครับ ข้างนี้ก็คงจะเป็นข้างนี้มากกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ข้างในนะครับพับตรงนี้ได้แป๊บเรียบร้อยแล้วครับนี่ฮะนี่ก็ดัดขาได้ตามใจชอบนะอีกข้างนะครับไอ้ตรงนี้นะฮะอยู่ข้างในนี้อยู่ข้างนอกนะครับ เสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้แป๊บนะฮะง่ายมากเลยครับผม นะแต่ใหม่ก็อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับผมนี่เป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นเจ้า โครงกระดูกไดโนเสาร์แปลงร่างขานี่ก็พับได้ตามใจที่เราจัดท่าทางแบบไหนยังไงนะครับนี่เล่นได้แล้วครับผมแค่นี้เองครับจบตรงนี้นะครับ ก็คงจะติดไปตรงที่หน้าอกที่มีรูเล็กๆตรงนี้นะครับเนี่ยสองรูนะครับติดไปตรงที่หน้าอก แบบนี้เอง จบเรียบร้อยนะครับ32ขั้นตอนนะครับผมก็ ถ้าเด็กๆก็คงยุ่งยากนิดนึงนะครับนะฮะ ยุ่งยากนิดนึงนะฮะ จัดร่างได้สวยงามครับผมนะฮะแปลงร่างได้ สวยมากๆครับผมนะฮะเนี่ยครับลูกเล่นแบบใหม่ของเขาก็คือว่าจะเน้นการถอดและประกอบแปลงร่างนะครับไม่ใช่ว่าดัดไปดัดมาแล้วก็แปลงร่างนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือเขาจะเน้นถอดไปเป็นชิ้นๆชิ้นแล้วเราก็เอามาเล่นได้นะฮะ ตัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับผมนะฮะขนาดดีลักนะครับ นี่ฮะจัดท่าทางเอาจะเล่นแบบไหนยังไงนะครับ ซึ่งก็จะสวยงามมากหางเถิงนี่ก็พับได้ นะครับเนี่ยจัดท่าทางเอาครับปากนี่ขยับได้อ้าได้ โอเคครับผมนี่ สวยมากๆนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับสำหรับเด็กๆนะครับผม นะฮะ ครับตัวใหญ่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ เจ้าโครงกระดูกแปลงร่างนะ เนี่ยที่น่าสนใจมากๆก็คือ ไม่เหมือนนะหุ่นตัวใดนะที่เคยเป็นพวก Transformer มาก่อนนะครับผม แล้วครับ ก็แปลงร่างให้ดูนะครับผมเรียบร้อยจบนะครับอันนี้ก็ลองมาเป็นอาวุธให้ตัวอื่นถือก็มันมีนะครับก็เพียงแต่ว่าเนี่ยฮะถอดออกขอให้เรามีอะไรแล้วแต่ถ้ามีรูเสียบๆอย่างนี้ได้นะครับเขาก็จะเอาไปแปลงร่างเสียบเป็นอาวุธได้หมดนะครับผมนะฮะ เสียบเป็นอาวุธได้หมดนะครับตามที่ด้านหลังแพ็คอย่างนี้ครับที่ให้ดูนะครับเนี่ยขอให้เรามีรูเชื่อมต่อนะฮะหุ่นตัวไหนก็ได้นะครับเอามาเสียบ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 ก็จะเป็นอาวุธได้หรือดัดแปลงลูกเล่นแบบอื่นก็ได้นะครับผมนะฮะ จบ สวยมากครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้ดูนะครับหุ่นแปลกๆนะครับผมนะซึ่งผมก็หามารีวิวให้ชมนะครับ ลองเล่นจัดท่าจัดทางให้ตัวอื่นมาขี่กันได้นะครับผม นี่ฮะลองเล่นดูนะครับนี่ครับก็จะขี่กันได้ นะฮะ ของเล่นก็อยู่ที่จินตนาการสร้างสรรค์นะครับ ว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับเพื่อให้มันสนุกนี่ฮะก็จะได้ขี่กันได้แล้วครับผมนี่ โอเคครับโอ้โห นะฮะเท่มากเลยนะครับผมเอาหุ่นตัวไหนมาขี่ก็ได้นะครับผม ดัดขาสักหน่อยนะครับปึ๊บ แล้วก็จัดท่าทาง action นะฮะสนุกสนุกนะครับ ก็จะนั่งขี่ได้นะครับโอ้ สวยงามมากเลยครับคนมายืนเทียบเท่หน่อยโอ้โห เล่นกันเล่นแบบไหนยังไงก็ได้ฮะกระดูกคุยกันนะครับผมจบนะครับ เท่มากสวยงามมากนะฮะ ไดโนเสาร์กระดูกแปลงร่างนะครับผมเท่ๆเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูขนมของกินกันบ้างนะครับผมขนมของกินเป็นแบบไหนดีเอ่ยนะครับผมก็หามแล้วครับปึ๊บนี่เลยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ mini surprise นะครับ ลูกอมเป่าได้โหแปลกจริงๆนะครับรสสตรอเบอรี่พร้อมของเล่นในซองผมไปหาผมก็ชอบอย่างเงี้ยอะไรที่มีแถมของเล่นผมก็จะหาซื้อมาครับนี่มี2รสลูกอมเป่าได้กับแปลงครับรสสตรอเบอรี่เหมือนกันพร้อมของเล่นในซอง mini surprise เซอร์ไพรส์เลยนะครับผมสวยงามมากครับแน่นอนครับมีอย.ครับนี่ ตา ไอโอล่านะครับผมนี่ candy มาแกะดูเลยดีกว่าครับไอโอล่าเป็นแบบไหนยังไง แกะแพ็คเลยแท็บนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูด้านในกันดีกว่าไอโอล่านี่ขนมเป่าได้ เป่ายังไงเอ่ย เป็นเม็ด อ๋อคงเป่าแบบเป็นนกหวีดมากกว่านะครับกินเข้าไปแล้วก็คงจะเป่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บเด็กๆผมเคยทานนะครับขนมนี้หายตั้งนานนะครับเนี่ยลอง เนี่ยลองเป่าแล้ว โอ้เป่าได้จริงๆด้วย อร่อยเลย อร่อยเลยไอโอล่า เจ็บไทยนี่เป็นขนมแบบนี้เองครับ5 บาท แถมของเงี้ยอะไรเอ่ย อ๋อเอาเด็กผู้หญิงครับของเล่นเป็นแบบนี้ เป็นรูปหัวใจรูปหวีมีสติ๊กเกอร์ให้นะครับ ลองดูเลย เป็นนี่ครับโอ้โหเอาเป็นสติ๊กเกอร์ติดแล้วก็หมีมีหวีเก็บหวีได้อ๋อขอท่าครับผมนี่ เก็บหวีได้ครับอ๋อก็เป็นพวกของเล่นเด็กผู้หญิงนะครับผมนะฮะ เด็กผู้ชายก็เล่นได้นะฮะ เล่นกันเองนะครับเด็กผู้หญิงผู้ชายเล่นเล่นโดยกันสนุกสนุกนะครับ เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ได้ดูขนมแปลกๆนะครับแล้วก็ หุ่น เจ้า <coughs> PALEOTREX นะครับ PALEOTREX โอ้โห Transformer Kingdom นะครับผม ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอขอบคุณมากๆครับผมก็จะหาหุ่นแปลกๆของเล่นแปลกๆแบบนี้ มารีวิวให้ชมสม่ำเสมอนะครับ ติดตามชมติดตามดูกันเรื่อยๆนะครับผม ขอขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ